เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมอนุสรณ์แก้ววิเชียรผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางกรวยตำบลบางไผ่พรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเรียนก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ผมมาได้อภิปรายรายงานการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผมรู้สึกเป็นเกียรติมาก นะครับเพราะว่าตัวสปสช.เป็นหน่วยงานที่ผมเคยปฏิบัติงานอยู่ผมเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของสปสช.นะครับผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่าผมอภิปรายเนื้อหาในวันนี้เนี่ยด้วยทัศนคติเชิงบวกกับสปสช.นะครับ ในตัวพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยผมเข้าใจว่ากำหนดไว้ในมาตรา สิบแปด อนุมาตรา สิบสอง และมาตรา ยี่สิบหก อนุมาตรา สิบสาม ที่กำหนดให้สปสช.มีหน้าที่มารายงานผลงานและอุปสรรคในการดำเนินงานต่อสภาแห่งนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตนำเรียนทางผู้ชี้แจงนะครับว่าในเอกสารที่ท่านส่งให้ผมนี้ผมยังไม่เห็นผมเห็นผลงานของท่านนะครับแต่อุปสรรคผมขออนุญาตโค้ดข้อความตามที่พระราชบัญญัติกำหนดไว้นะครับผมยังไม่เห็นท่านรายงานอุปสรรคในการดำเนินงานในเอกสารเล่มนี้เลย นะครับสิ่งที่ใกล้เคียงมากที่สุดในเล่มรายงานของท่านก็คืออยู่ในหน้าที่ สิบสอง นะครับในข้อ แปด เรื่องความท้าทายในการดำเนินงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผมขอท้าทายตามข้อความที่ท่านบอกนะครับเพราะเนื้อหาที่ท่านพูดในข้อ แปด และวงเล็บที่ แปด เนี่ยบูรณาการสร้างความเป็นเอกภาพของระบบหลักประกันสุขภาพภาครัฐสามระบบ คือสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการประกันสังคมและหลักประกันสุขภาพ นี่คือความท้าทายที่ระบุในรายงานของท่านนะครับในหน้า สามสิบสอง ท่านระบุไว้ว่าลดความเหลื่อมล้ำบูรณาการสามกองทุนรายละเอียดท่านลงรายละเอียดไว้ว่าคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสร้างความกลมกลืนในระบบหลักประกันสุขภาพภาครัฐ มีนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่หรือ ยูเซป นะครับบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคครอบคลุมคนไทยทุกสิทธิ์ นะครับนี่คือสิ่งที่ท่าน ระบุไว้ในรายงาน ผมอยากชวนท่านคิดครับ ในมาตรา หกสิบหก ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผมขออนุญาตอ่านนะครับท่านประธานมาตรา หกสิบหก ให้ตาพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา เก้า และมาตรา สิบ ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ และหากไม่แล้วเสร็จให้ขยายระยะเวลาได้ครั้งละหนึ่งปี โดยให้สำนักงานหรือสำนักงานและสำนักงานประกันสังคมแล้วแต่กรณีรายงานเหตุผลที่ไม่อาจดำเนินการได้ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและจัดให้มีการเผยแพร่รายงานนั้นต่อสาธารณชน ผมขออนุญาตขยายความอย่างนี้นะครับว่าในพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีบทบัญญัติในมาตรา เก้า และมาตรา สิบ ที่จะให้รวบการรักษาพยาบาลไว้ที่สปสช.คือรวมสิทธิ์ทั้งสวัสดิการของข้าราชการและสวัสดิการประกันสังคม นะครับโดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาซึ่งในมาตรา หกสิบหก นี้ก็ระบุไว้ว่าให้ดำเนินการภายในหนึ่งปีแต่ให้ขยายได้ ผมขออนุญาตทวนข้อความนิดนึงครับว่าพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีผลใช้บังคับวันแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ สี่สิบห้า ถึงปัจจุบันนี้ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ยังไม่มีการรวมสิทธิ์ มันเป็นความท้าทายตามที่ท่านรายงานไว้เป๊ะเลย นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับท่านระบุไว้ว่าในมาในหน้า ยี่สิบหก ว่า ยี่สิบ ปีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในมาตรา ห้า ท่านระบุว่าบุคคลทุกคน นะครับในสมัยที่ผมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่สปสช.เราจะมีมอตโต้อยู่คำหนึ่งครับว่าบุคคลทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยต้องมีสวัสดิการด้านสุขภาพ แต่วันดีคืนดีท่านส่งหารือไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาและมีการตีความกลับมาว่า ท่านมีหน้าที่ดูแลเฉพาะคนไทยเท่านั้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของท่านนะครับเพราะว่าการที่ท่านจะรวมสามกองทุนระยะเวลาผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังทำไม่สำเร็จ อีกความท้าทายของท่านท่านมีเจตนาจะดูแลบุคคลทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย แต่ก็มาถูกระงับให้ดูแลเฉพาะคนไทย ผมขออนุญาตเสริมท่านอีกนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ท่านบอกในสามกองทุนนั้น ท่านลืมไปหนึ่งหน่วยงาน หน่วยงานนั้นชื่อกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพ กองนี้อยู่ในสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับถามว่าหน่วยงานนี้ดูอะไร หน่วยงานนี้ดูคนที่ไม่มีสัญชาติไทยหรืออยู่ระหว่างพิสูจน์สัญชาติ หน่วยงานนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมกับคนไทยถึงแม้วันเวลาผ่านไปเขาจะถูกพิสูจน์มาแล้วว่าเขาเป็นคนไทย นะครับผมยกตัวอย่างชาติพันธุ์ที่ยังไม่มีเลขสิบสามหลัก ระบบของสปสช.ที่ผูกไว้กับเลขสิบสามหลักในบัตรประชาชน นะครับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยก็ยังไม่มีสิทธิ์สปสช.รวมถึงเด็กติดจีหรือเด็กหัวจีที่เราเรียกกันนะครับก็คือเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่ไม่มีสัญชาติไทย ก็ยังไม่มีสิทธิ์เพราะนั้นความท้าทายของท่านนะครับไม่ได้จบอยู่ที่สามกองทุนเท่านั้น ผมอยากให้ท่านนึกถึงเจตนารมณ์ของคนคนหนึ่งครับ ถ้าดวงวิญญาณของท่านฟังอยู่ คือนายแพทย์สงวนนิตยาลำพงศ์ พวกเราทุกคนรู้ดีครับว่าสปสช.เกิดขึ้นมาเพราะใคร มีอุดมการณ์แนวความคิดอย่างไร มีหัวก้าวหน้ามีการดำเนินงานที่แตกต่างจากระบบราชการอย่างไร แต่วันนี้ ผมเห็นสปสช.เป็นเสมือนกรมกรมหนึ่งในกระทรวงสาธารณสุข ตั้งหน้าตั้งตาเดินตามหรือทำงานตอบสนองต่อนโยบายที่ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรือ อาจจะทำเพื่อประชาชนแต่ไม่เต็มที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ วันนี้ผมขออนุญาตในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย ที่ เป็นคนไทยที่ไม่มีบัตรประชาชนนะครับขออนุญาตนำเรียนกับสปสช.อย่างนี้ว่าอยากให้ท่านตั้งหลักเรื่องปัญหาสุขภาพและปัญหาความมั่นคงออกจากกัน วิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมาเราเห็นแล้วครับว่า เรื่องสุขภาพที่ในเกิดในการในช่วงโรคระบาดเนี้ยมันระบาดได้ไม่ว่าจะสัญชาติใด ในช่วงวิกฤตโควิดผมออกตรวจโควิดให้กับแรงงานต่างด้าวทั้งเข้าเมืองถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ผมออกตรวจโควิดให้กับ พูดตรงๆคือผู้ลี้ภัยทางการเมืองซึ่งไม่มีสิทธิ์การรักษาพยาบาล เหมือนที่ผมกล่าวตอนต้นครับว่าผมลุกขึ้นอภิปรายด้วยทัศนคติเชิงบวกในวันนี้ มีความฝันมีความหวังอยากเห็นสปสช.เหมือนวันที่ผมเข้าไปรับการปฐมนิเทศก่อนเข้าทำงานในวันแรก นะครับ ให้กำลังใจสปสช.นะครับขอบคุณครับ